กับเรา1 ปีแล้วพี่เฮนมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ก็มีความรู้สึกมั่นใจขึ้นครับผม ก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาผมเป็นตัว M แฉกครับผม เวลาเสยผมก็จะไม่มีความมั่นใจครับ แต่ว่าพอหลังปลูกแล้วเนี่ยกับคุณหมอก็ กล้าเสยผมแล้วก็เวลาขับบิ๊กไบค์ เวลาผมโดนลมโดนอะไรเงี้ยครับผมก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็สามารถเซตทรงผมได้หลายทรงอีกด้วยครับผม
ทำไมพี่เฮนถึงเลือกมาปลูกผมกับทางคลินิกเราคะ
อ๋อผมดูรีวิวแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับคลินิกมาพอสมควรเหมือนกันครับผม แล้วก็มั่นใจเพราะว่าที่นี่ เป็นแพทย์อเมริกันบอร์ดครับ และยังจบปริญญาเอกด้านผิวหนัง และเส้นผมโดยตรงอีกด้วยครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมหรือว่าผมล้านผมบางนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าให้มาที่เมด้าคลินิกสาขาเชียงใหม่นะครับผมสาขาเชียงใหม่มีถึง 2 สาขาด้วยกันนะครับผมปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สาขาแรกก็คือลานาวดีคลินิกอยู่ที่รวมโชคนะครับ แล้วก็สาขาที่ 2 ก็คือเมด้าคลินิกอยู่ที่ดอนจันทน์นะครับผมแล้วก็ยังมี อีก 2 สาขานะครับผมก็คือ PhD คลินิกนะครับผม อยู่ที่พัทยากลางนะครับผมแยกบิ๊กซีพัทยากลางนะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งอุทยานวิทยาศาสตร์มธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมคุณหมอใจดีแล้วก็ดูแลได้อย่างทั่วถึงด้วยครับ